ครับสวัสดีครับ ผมและก็ คุณน้าหญิงนะครับ เป็นตัวแทนจากยอหญิงข้าวยำนะครับ จากร้านนะครับ ซึ่งร้านนะครับอยู่ที่ตำบลโนนยางอำเภอปะทิวนะครับอยู่ที่หมู่9นะครับ วันนี้นะครับเราได้ ใช้ข้าวนะครับ ข้าวเหลืองปะทิวนะครับ มาเป็นเมนหลักในการทำข้าวยำของเรานะครับ ซึ่ง ใช้ ข้าวเหลืองของปะทิวของเรานะครับ ซึ่งจะหุงด้วยน้ำดอกอัญชันนะครับ มันก็เลยจะกลายเป็นสีม่วงครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้เครื่องเคียงทั้งหมดที่อยู่ด้านหน้านะครับ ใส่ลงไปในข้าวยำก็ปลาป่น อันนี้เป็นปลาป่นทะเลนะครับ จากนั้นนะครับใช้ ใบชะพลูครับ อันนี้แครอทครับ แล้วก็มะม่วงเปรี้ยวครับ แล้วก็ กะหล่ำม่วงครับ แล้วก็ถั่วงอกครับ อันนี้คือส้มโอครับ ตะไคร้ครับ แล้วก็ถั่วฝักยาวหั่นฝอยครับ แล้วก็แตงกวาครับ แล้วเราก็จะมี ข้าวพองครับ ข้าวพองครับ แล้วเราก็จะใช้น้ำบูดูอันนี้นะครับ ข้าวพองครับ เคล้ารวมกันแล้วก็แนมกับไข่ต้มจะอร่อยมากเลยครับ
เสร็จแล้วโชว์โชว์โชว์นะคะโชว์โชว์
นี่คือข้าวยำที่เสร็จแล้ว
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับอร่อยอร่อยอร่อย
นิ้วโป้งนิ้วโป้งอัดวิดีโอค่ะ อร่อยไหมคะ หันมาทางนี้หันมาทางนี้ อัดวิดีโอค่ะ เจะบุย อร่อยไหมคะ เอาทางนี้ อัดวิดีโอค่ะ เจะบุย
เปรียบเทียบกับข้าวหอมมะลิ
ค่ะและท่าน ผู้นำทุกๆคนนะคะ